เรารู้สึกกับนาวจริงๆนะ แต่ เราว่าเราคงคบกับนาวไม่ได้ว่ะ
ถ้าไม่คบก็ออกไป
เราบอกให้ออกไป เราบอกให้ออกไปไง
ไม่ว่าแทน ทำไมอะ เราทำทุกอย่างให้แทนแล้วนะทำไมแทนถึงยังคบกับเราไม่ได้อีกอะ ฮะ ทำไมอะแทนทำไมอะ แทนออกไปได้ไหมอะถ้าแทนที่อยู่ตรงนี้เราตัดใจจากแทนไม่ได้แน่ๆเราไม่อยากเจ็บแล้วแทน
เราขอโทษจริงๆนาวเรา ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเราแค่อยากจะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเว้ย เราไม่ได้อยากเสียนาวไปนะ แต่เราว่าเราก็ อยู่ในความสัมพันธ์กับนาวไม่ได้ว่ะ
แทนออกไปเถอะเราขอร้องเราไม่อยากรักกันเลยนะ ขอร้องนะ บอกให้ออกไปไง
โอเค